ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทำคลิป ในการทำใบงานที่ 02 มีอะไรอยู่ในตะกร้านะคะ ซึ่งเป็นใบงานของวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป .6 นะคะ ก่อนที่เราจะทำใบงานเราลองมาดูตัวอย่างนี้นะคะ ปริศนากล่องดำ โดยเขาถามว่าในกล่องเนี้ยจะเป็นเครื่องเขียนอะไรในกล่องสีดำ เราก็จะต้องดูเงื่อนไข ทั้ง 3 ข้อ แล้วเราก็ใช้การตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกทีละอย่างนะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะ เย็นชาตอบก่อนว่าในกล่องเนี่ยมีสีมียางลบกับปากกา นักเรียนก็ดูเงื่อนไขของเขา เงื่อนไขเขาบอกว่าเป็นคำตอบที่ผิดทั้งคู่ เพราะฉะนั้นยางลบก็ไม่ใช่ ปากกาก็ไม่ใช่พอมาดูข้อที่3หนูดีตอบว่าไม้บรรทัดกับดินสอ ในเงื่อนไขเขาบอกว่าถูกต้อง1อย่าง อันนี้เราก็ยังไม่ต้องตัดสินใจนะคะ ดอกจันไว้ก่อน เรามาดูเงื่อนไขข้อที่4ใจดีตอบว่ากรรไกรกับไม้บรรทัด เงื่อนไขบอกว่าเป็นคำตอบที่ผิดทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดกรรไกรออก ไม้บรรทัดออก เราก็จะมาพิจารณาในข้อที่3ที่เราดอกจันไว้ หนูดีตอบว่าไม้บรรทัดกับดินสอ นักเรียนดูนะคะ ไม้บรรทัด ใจดีตอบไปแล้ว ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิด เราก็ต้องตัดไม้บรรทัดออกเพราะไม้บรรทัดไม่เกี่ยวข้องแล้ว ก็จะเหลือแค่ดินสอ เพราะฉะนั้นคำตอบปริศนากล่องดำนี้ ก็ต้องมีดินสออยู่ในกล่องดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยคือดินสอนะคะ เนื่องจากว่าเราดูจากเงื่อนไขแล้วก็มาพิจารณาทีละเงื่อนไข อันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ตัดออกนะคะ ค่ะ นักเรียนลองมาดูใบงาน02มีอะไรอยู่ในตะกร้านะคะ ตอนที่1ข้อที่1พี่มาลีไปจ่ายตลาดนะคะ ได้ของมา2อย่าง และทราบข้อมูลดังตารางดังนี้ นักเรียนก็ดูเงื่อนไขของเขาทีละบรรทัด น้ำผลไม้กับนมสดมีถูก1อย่าง เราก็ยังสันนิษฐานไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือข้อนี้ไข่ไก่กับสับปะรดไม่มีข้อถูกเลย เพราะฉะนั้นก็ตัดไข่ไก่ตัดสับปะรด นักเรียนก็ดูแต่ละบรรทัดมีอันไหนอีกที่เป็นไข่ไก่ให้ตัดออก นักเรียนมาดูนะคะ ไข่ไก่อยู่ในข้อบรรทัดนี้ นักเรียนดูนะ เงื่อนไขเขาบอกว่าถูก1อย่าง แสดงว่านมสดเนี่ยต้องถูกละ1อย่าง นักเรียนก็ไปดูซินมสดมีอยู่ในข้อไหนอีก ซึ่งครูดูแล้วก็จะมีอยู่ในบรรทัดที่1อีก แล้วก็วงกลมนมสดไว้ แล้วเราก็ตัดน้ำผลไม้ออก ก็จะเหลืออยู่2ข้อ นักเรียนลองดูสิคะว่า2ข้อนี้มีอะไรที่มันเหมือนกัน แยมผลไม้กับน้ำผลไม้เหมือนหรือต่างกัน ดูสิ่งที่เหมือนกันก็คือขนมปัง นี่มีขนมปัง แสดงว่าสิ่งที่ไม่มีก็คือแยมผลไม้กับน้ำผลไม้ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือพี่มาลีได้ของมา2อย่างก็คือนมสด กับขนมปัง ค่ะ ข้อที่1ก็เฉลยนมสดกับขนมปังนะคะ เหลือข้อที่2กับข้อที่3นักเรียนลองแสดงความสามารถของนักเรียนให้เต็มที่นะคะ สวัสดีค่ะ